ดีครับนะฮะ แรงอิจฉาริษยาทำให้ใครบางคนหน่อสั่นนะครับ หายใจไม่ทั่วหอ <laughs> โดยเฉพาะลูกนอกไส้นะครับ พี่น้อง FC แต่ FC คนบางคนนะครับ หายหมดนะครับ เพราะอะไรครับ เพราะการกระทำของตัวเอง ไม่เสมอต้นเสมอปลายนะครับ <coughs> แต่นะครับ อีกฝ่ายนะครับ FC ยังเหนียวแน่น ยังเหนียวแน่นนะครับ <laughs> แต่คนบางคนหายหมดทีนี้ ของก็ไม่ขายครับผม ย่าน้องซีวันนี้ <laughs> แม่ก็ออกมาพูดนะ มาตำหนิติเตียนอย่างนั้นอย่างนี้ มาพูดให้ FC นะครับ นะ มาพูดให้เขาว่า นี่มึงไม่ได้จ่ายเองสักบาทเลย มีแต่ FC จ่ายให้ <laughs> เอา FC เขาอยากเป็นเจ้าภาพ พี่นางสวัสดี ยอมรับว่าปีนี้สวยงาม ผมเห็นยังสวยงามเลย ไม่ว่าจะเป็นบายศรี FC เป็นคนเลือกเอง <laughs> จัดเต็มคาราเบลนะครับ พูดไม่ออกนะครับ พี่น้อง FC ถึงกับอึ้ง <laughs> อีเศษฝรั่งแล้วก็ลูกนอกไส้ทีนี้ นะครับ พี่น้อง FC ไม่ว่าจะเป็นลูกนอกไส้แม่นอกไส้พูดไม่ออกครับ ตะลึงในความสวยงามนะครับ <laughs> นะครับ ตะลึงในความสวยงาม แต่ลูกใครบางคนนะครับ ไม่ออกมาไลฟ์สด ไม่ออกมานั่นมานี่นะครับ แล้วก็มีการดำเนินคดีด้วยนะครับ ตอนนี้ <laughs> นะครับ มีการดำเนินคดีกันแล้วนะครับ กับ FC ที่สูญเงินนะครับ เพราะอะไรครับ ไปพูดว่าข้าวต้มมงข้าวต้มมัดให้เขาอย่างนั้นอย่างนี้ <laughs> ไม่ได้ครับพี่ พูดให้เขาเสียหาย เขาก็ดำเนินคดีครับ ฟ้องร้องทีนี้ แล้วจะมาก็เดือดร้อนแล้วครับ <laughs> เดือดร้อนที่ FC เขาสนับสนุน FC เขาเป็นเจ้าภาพ นะครับ เขาเป็นเจ้าภาพเองนะครับ เขาอยากทำบุญ เขาอยากเป็นเจ้าภาพนะครับ มึงจะมาเดือดร้อนกับเขาทำไมนะครับ พี่น้อง FC จริงหรือเปล่า ใช่หรือไม่นะครับ <coughs> เขาจองเป็นเจ้าภาพนี่ จนข้ามปีหนุนเห็นไหมบายศรีเขาหมดไปเท่าไหร่ <laughs> ของวงของไหว้นะครับ พี่น้อง FC แล้วทีนี้ของวงของไหว้นะครับ ก็แจกชาวบงชาวบ้านนะครับ แจกทุกคนที่ไปร่วมงานนะครับ เพราะอะไรครับได้กินของไหว้เนาะ เออ แล้วก็ว่าร่างกายเราจะแข็งแรง นะครับ พี่น้อง FC ได้กินของไหว้นะครับ พี่น้อง FC <laughs> นะครับก็เป็นสิริมงคลด้วย นะครับไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับเนาะ บายศรีสวยงามมากๆ ใช่ครับนี่แหละครับที่ทำให้ออกมาดิ้น จะไปตำหนิส้วมขี้เขาไม่ได้เลยทีนี้ <laughs> เออตำหนิไม่ได้ครับส้วมขี้ทีนี้ เออจะไปพูดอะไรก็ไม่ได้นะอะไรมันลงตัวหมดทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับ เออบางคนก็บินตรงมาจากนู่นครับต่างประเทศนู่น เออหรือคนที่อยู่เมืองไทยเอามาจากขอนแก่นภาคใต้ภาคเหนือก็มา เอามาเป็นทัวร์หนู <laughs> เออเห็นไหมครับแรงศรัทธานะครับ การเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นะครับ เออที่มาร่วมงานน่ะ เออแล้วก็ชาวบงชาวบ้านก็มาร่วมงานนะครับ มาจัดงานไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ก็มาร่วมงาน นะครับ เขายอมรับ เพราะพระเอกก็ปูฐานปู ความดีไว้แล้ว ช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคม เอออะไรพี่พัด <laughs> อีสันหิวขี้บอกโอ้ยจะไปกินไม่ขี้ <laughs> เอาแม่นหมา <laughs> เออเพราะอะไรครับเพราะพระเอกเนี่ยเขาปูรากฐานไปแล้วเข้ากับชาวบ้านได้ ช่วยเหลือสังคม นะครับช่วยเหลือคนในชุมชน นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวัดวาอารามโรงเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเยาวชนสนับสนุนเรื่องอะไรครับ เรื่องการอะไรครับ การเล่นกีฬาผู้ห่างไกลยาเสพติดนี่แหละครับเขาจะพา FC นะครับทำแต่สิ่งที่ดี ไม่ใช่เหมือนลูกนอกไส้นะครับ ไปลงขันลงโอ่งเพื่อจะไป แจ้งความเขาเออ ไปฟ้องร้องเขา โอ้ยทำเรื่องไม่เป็นตาซิแตก <laughs> เออ ลูกมึงน่ะทำแต่เรื่องไม่เป็นตาซิแตก เรื่องไม่เป็นเอ็นทีนี้ <laughs> นี่นะคะ เราจะลงขันลงโอ่งค่ะ เพื่อเมียนหมากหมักไหลนะคะ ให้กฎหมายจัดการมันค่ะ นี่นะคะ ใครจะร่วมลงขันลงโอ่งมาเลยได้เลยค่ะ <laughs> เออ เห็นไหมนะครับ <coughs> เขาพาแต่ทำสิ่งที่ดีทำบุญทำทาน <laughs> นะครับ พี่น้อง FC นี่แหละครับ พี่น้อง FC นะครับ เออ พาไปสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้างศาลาหนุ่ม เออ พาไปอะไรครับ ช่วยเหลือสังคม ช่วยเหลือ คนที่ด้อยโอกาสนู่น ไปแจกผ้าห่มข้าวห่มนู่นนะครับ ไปช่วยเหลือชายดงชายแดนนู่น เห็นไหมล่ะ เขาทำในสิ่งที่ดี ไม่เหมือนลูกนอกไส้มึงหาแต่เงินเข้ากระเป๋า แล้วลูกมึงหา มึงเอาเงินไปช่วยเหลือสังคมไหม ทั้งๆ ที่ตัวเองได้กับสังคมมาเยอะนะครับ เคยตอบแทนสังคมไหม ไม่เคยนะครับ เขามาสร้างบ้านนะครับ เขารู้ว่าคนที่สร้างบ้านให้เขาเดือดร้อน เขาก็คืนเงินให้ เห็นไหมครับ เวลาเขามืนตาอ้าปากได้นะครับ ยืนด้วยตัวเองได้นะครับ เขาก็เอาเงินจากเขาที่เขาหามาแหละนะครับ พี่น้อง การเป็นพรีเซนเตอร์นะครับ พี่น้อง FC นะครับ ในการขายผลิตภัณฑ์ ในการเดินแบบเดินนั่นเดินนี่ นี่แหละครับ คือเขาหาเงินโดยสุจริต เขาไม่ได้มาขอทาน เขาไม่ได้ปักหมุดเลขบัญชีเหมือนมึง อีสัตว์ <laughs> อีควายนะครับ อีแตดเหี่ยว <laughs> อีหน่อดำ <laughs> โอ้ย แต่ละคนนี้นะครับ ดิ้นนะครับ ทีนี้นะครับ หน่อสั่นแดดๆ เลยทีนี้นะครับนะ ยิ่งเห็นแม่นางเอกกับลูกทีนี้ ลูกก็เป็นตัวแทนพ่อทีนี้นะครับ อยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับแม่ นี่แหละครับ ทำให้แม่นางเอกมีกำลังใจในการต่อสู้ในการหาเงินนะครับ พี่น้อง FC นะ เห็นไหมนะครับ <coughs> เขาช่วยเหลือแม่เขา เห็นแม่เหนื่อย ขายของช่วยแม่นะครับ นะครับ เขาไม่ได้ท้อไม่ได้แท้ แม่ก็อะไรครับ มีกำลังใจทีนี้ ในการต่อสู้ ไม่ได้คิดอะไรหรอกครับ แค่ขอให้ลูกเข้าใจนะครับ เรียนก็เก่งด้วยทีนี้นะครับ เห็นไหม อิจฉาเขาทีนี้ โอ้ ตายแล้วครับพี่น้อง FC นะ